สวัสดีครับ มื้อนี้เต็นท์รถโชคสุรพงษ์ ได้นำรถเข้ามาใหม่อีกคันครับของเดือน กันยา67นะครับพี่น้องเป็น ISUZU FRR 210แรงม้า ยาว5เมตร60นะครับพี่น้อง เพิ่งได้นำเข้ามาใหม่เพิ่งแต่งตัวแล้ว แล้วพร้อมขายครับพี่น้อง ท่านใดสนใจกำลังมองหารถตัวนี้อยู่ ISUZU FRR 210แรงม้า ยาว5เมตร60นะครับ รถคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี63นะครับพี่น้อง เป็นกระจกไฟฟ้านะครับพี่น้องทั้งใน เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ รถจดทะเบียนปี63ครับพี่น้องส่วนรถคันนี้บ่มีใหม่พ่อน้อยครับ เป็นพื้นเหล็ก ตรงเหล็กขางเหล็กนะครับพี่น้องฝาขางนี่ก็เป็นเหล็ก เหล็กทั้งหมดครับบ่มีใหม่พ่อสน้อยครับผม ซุ้มคัสซี่นะครับผม คัสซี่บ่ต้องบอกว่าบวมหรือหยังนะครับผมรถเฟสนี่แล้วคันคัสซี่บวมเนี่ยก็บ่รู้ว่าสิว่าคำใดนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจกำลังมองหารถตัวนี้อยู่เป็น ISUZU FRR 210แรงม้ายาว5เมตร60นะครับรถคันนี้เป็นยางผ้าใบนะครับผมเป็นยาง825/16นะครับพี่น้องเป็นยาง เรเดียนแบบมียางในนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาเต็นท์รถโชคสุรพงษ์ พิกัดบ้านหนองหญ้าแพทย์จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง คือเป็นกระบะเป็นขว้างนี่ขึ้นไม่หมดครับ ไม่ทั้งหมดรถคันนี้ผม ให้คะแนน 90% ครับ 90% หมดทุกอย่างครับครบ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมากำลังเร่งหารถตัวนี้อยู่แต่รถเฮามีให้คำตอบนะครับ เดือนนี้ก็เป็นปลายเดือนกันยาแล้วนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาเต็นท์รถโชคสุรพงษ์พิกัดบ้านหนองหญ้าแพทย์จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง ส่วนยางนั่นก็ 90% ทั้งหมดครับ รถคันนี้ให้คะแนนทั้งหมดคือ 90% ครับ เดิมบางนั่งบวชครับพี่น้อง รถเท่าแนะนำเข้ามาไหม คือว่าต้องบอกว่า ต่ำมาส้นนะครับรถคันนี้ครับคือผมให้คะแนน 90% นะครับ ส่วนราคานั่นปอดอ้อยซอยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นก็สิเปิดราคาให้พี่น้องได้เรียกซื้อเรียกหากันเนาะครับพี่น้อง ราคานั้นเปิดไว้อยู่900,000 บาทนะครับ เป็น ISUZU FRR 210แรงม้า ยาว5 เมตร 60นะครับพี่น้องเป็นรุ่นกระจกไฟฟ้าแล้วครับเลขไมล์ดิจิตอลนะครับท่านนี่ กระบะนี่ขึ้นไหมครับกระบะไม่คอกไม่พื้นไม่ทั้งหมดครับ แต่ผมให้คะแนน 90% ครับเอาตามความเป็นจริงครับผม ภายในก็สะอาดเหมือนไหมครับชมภายในจังน้อยครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาเต็นท์รถโชคสุรพงษ์ พิกัดบ้านหนองหญ้าแพทย์จังหวัดขอนแก่นนะครับผม เอาทวนราคาและปีเกิดอีกเทื่อนึงนะครับ ปีรถคันนี้เป็น ISUZU FRR 210แรงม้าจดทะเบียนปี63นะครับพี่น้อง ส่วนราคานั้นเปิดอ้อยซอยนุ่มหน่อยเมืองขอนแก่นก็เปิดไว้900,000 บาทนะครับพี่น้องท่านใดกำลัง มองหารถตัวนี้อยู่เอาไปแล่นในกิจการ ครัวเรือนของพี่น้องทั้งหลายครับของ FC หรือว่าบ่แม่น FC ครับ ติดต่อผมได้ตลอด24นะครับผมท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงครับผม แม่นผมนอนหลับอยู่ผมก็สิลุกขึ้นมารับโทรศัพท์พี่น้องครับผมซื้อบ่ซื้อบ่เป็นหยังครับ ทั้ง ลูกค้าโทรมาทางเต็นท์เฮาก็ดีใจแล้วครับผม สนใจก็โทรมาทักมาส่วนรถเฮานี่ก็คือบอกเลยว่าเกรดพรีเมียมครับแนะนำเขามาแต่ละคันนี่ครับผม เป็นรถ ISUZU FRR 210แรงม้ายาว5 เมตร 60นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา มีให้เลือกหลายแบบหลายรุ่นครับรถอยู่นี่หลายมากครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาส่วนคันนี้ แต่นำเข้ามาปลายเดือนแล้วล่ะครับปลายเดือนสิ้นเดือนของเดือนกันยา67แล้วนะครับผม ก็จะได้ไล่ลง YouTube ให้พี่น้องได้เรียกซื้อเรียกหากันนะครับเต็นท์รถโชคสุรพงษ์พิกัดบ้านหนองหญ้าแพทย์จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วของดีของถือเต็นท์รถโชคสุรพงษ์ครับรถดีรถงามต้องเต็นท์รถโชคสุรพงษ์ ท่านใดสิมาโดยที่ว่าบ่ต้องโทรถามผมนั่นก็อยู่ในหันก็มีตำแหน่งบอกเรียบร้อยครับมีตำแหน่งบอกท่านใดเบิ่งเก่งเรื่องโทรศัพท์ก็กดมาเลยครับกดตำแหน่งมันก็จะขึ้นบอกมา เต็นท์รถผมเลยครับส่วนทั้งเต็นท์เฮาเนี่ยขายได้ทั้งสดและแน่นนะครับผม และเงินทดธกสครับได้หมดครับผมขอให้ลูกค้าซื้อครับผมเห็นน้ำได้หมดครับพี่น้องครับผม ส่วนผมตัวผมเองนั่น เจรจาไงคุยไงครับพี่น้อง ผมให้คะแนนรถคันนี้คือ 90% ครับทั้งหัวทั้งเครื่องทั้งทุกอย่างครับเป็น 90% ทั้งหมดครับ รถก็ใส่ว่าท่านหลายครับรถแล่นได้แสนกว่าโลครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา ทางเฮายินดีต้อนรับให้บริการคุณลูกค้าทั่วประเทศนะครับผม เอาทวนราคาอีกครั้งหนึ่งครับผม รถคันนี้เป็น ISUZU FRR 210 แรงม้ายาว5เมตร60จดทะเบียนปี 63ส่วนราคานั้นผมเปิดไว้อยู่ 900,000 บาทนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาส่วนยาง6เซนนี่ครับเป็น 90% ทั้งหมดครับทุกอย่าง 90% ครับรถคันนี้ครับผม อาบัดนี้ก็สิได้กราบลา FC หรือว่ามัน FC ที่กำลังเข้าติดตามผมอยู่นะครับ ฝาก กดติดตามให้นำนะครับพี่น้องครับผมท่านใดกำลังเข้าติดตามผมอยู่ฝากกดติดตามให้ผมจักหน่อยหนึ่งนะครับผม ซ้ำนี่เขาก็ดีใจแล้วครับผม ก็จะได้กราบลา FC หรือบ่แม่น FC นะครับผมสวัสดีครับ